สวัสดีครับ และยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง เรื่องเล่าลี้ลับ ผมขอขอบคุณทุกท่านที่ยังคงให้เกียรติแวะเวียนเข้ามาพักผ่อนทางจิตวิญญาณในพื้นที่เล็กๆ แห่งนี้ พื้นที่ที่เราจะนำเอาเรื่องราวที่ดูเหมือนไกลตัว เรื่องราวของอดีตการ หรือปริศนาที่วิทยาศาสตร์อาจจะยังให้คำตอบได้ไม่ชัดเจน มาขัดเกลาและมองผ่านเลนส์ของปรัชญา เพื่อค้นหาความหมายที่ซ่อนอยู่ในชีวิตของเราเอง วันนี้ผมมีเรื่องราวที่น่าทึ่ง และชวนให้เราตั้งคำถามกับประวัติศาสตร์ของมนุษยชาติ เรื่องของแผนที่โลกโบราณที่แสดงทวีปสาบสูญและคำถามสำคัญที่ว่า พวกเขาได้ข้อมูลเหล่านี้มาจากไหนกัน ลองจินตนาการดูนะครับ ว่าถ้าหากประวัติศาสตร์ที่เราเรียนรู้กันมาในตำราเรียน เป็นเพียงเศษเสี้ยวหนึ่งของความจริงทั้งหมด ถ้าหากว่าอารยธรรมมนุษย์ไม่ได้เพิ่งจะเจริญรุ่งเรืองเมื่อไม่กี่พันปีก่อน แต่เคยมีช่วงเวลาแห่งความรุ่งโรจน์ที่สาบสูญไปแล้ว และทิ้งร่องรอยไว้เพียงแค่ในกระดาษเก่าคร่ำครึที่นักเดินเรือทิ้งเอาไว้ คุณเคยได้ยินเรื่องราวของแผนที่ Piri Reis ไหมครับ แผนที่ที่ถูกเขียนขึ้นในปีคศ 1513 โดยนายพลเรือชาวออตโตมัน แต่กลับแสดงรายละเอียดของชายฝั่งทวีปแอนตาร์กติกา ในสภาพที่ปราศจากน้ำแข็ง ซึ่งขัดแย้งกับความรู้ทางธรณีวิทยาในปัจจุบัน ที่บอกว่าแอนตาร์กติกาถูกปกคลุมด้วยน้ำแข็งมานานนับล้านปี หรือจะเป็นแผนที่ของ Oronteus Finaeus ที่แสดงภูเขาและแม่น้ำในขั้วโลกใต้อย่างแม่นยำ ราวกับว่าคนเขียนได้บินขึ้นไปบนฟ้า และมองลงมาในยุคที่โลกยังอบอุ่นกว่านี้ คำถามที่น่าขนลุกและชวนให้ขบคิดก็คือ ใครเป็นคนสำรวจพื้นที่เหล่านั้นในยุคดึกดำบรรพ์ใครเป็นคนรวบรวมข้อมูลเหล่านั้น ส่งต่อมาให้นักเดินเรือยุคกลางวาดมันขึ้นมาใหม่ มันคือเทคโนโลยีที่สาบสูญหรือมันคือสัญชาตญาณบางอย่างของมนุษย์ในการเชื่อมต่อกับโลกที่พวกเราในยุคปัจจุบันทำหล่นหายไป เรื่องนี้ไม่ได้เป็นเพียงแค่ปริศนาทางโบราณคดีเท่านั้นนะครับ แต่มันสะท้อนกลับมาถึงชีวิตของพวกเราทุกคนในวัยทำงาน วัยที่พวกเราต่างก็ถือแผนที่ชีวิตคนละใบ แผนที่ที่สังคมบอกว่าถูกต้อง แผนที่ที่ระบุเส้นทางความสำเร็จ การงาน การเงิน และครอบครัวไว้อย่างชัดเจน แต่ทำไมกันครับ ยิ่งเราเดินตามแผนที่ที่ชัดเจนนี้ไปเรื่อยๆ เรากลับยิ่งรู้สึกว่าเรากำลังเดินเข้าสู่ดินแดนที่รกร้างว่างเปล่า ยิ่งเรามีเทคโนโลยี GPS นำทางที่แม่นยำ เรากลับยิ่งรู้สึกหลงทางภายในใจมากขึ้นทุกวัน เหมือนกับว่าแผนที่ที่เราถืออยู่ มันไม่ได้แสดงทวีปที่แท้จริงของจิตวิญญาณเรา วันนี้ผมจึงอยากชวนทุกท่านวางแผนที่ในมือลงสักครู่ แล้วออกเดินทางย้อนรอยอดีต ผ่านเรื่องราวของชายคนหนึ่ง ที่จะพาเราไปค้นพบว่าบางครั้งสิ่งที่สาบสูญไป ไม่ใช่แผ่นดิน แต่คือการมองเห็นคุณค่าที่ซ่อนอยู่ภายในตัวเราเอง เรื่องราวของเราในวันนี้เป็นเรื่องของชายหนุ่มใหญ่วัย 45 ปี ที่ชื่อว่าธนา ธนาเป็นคนที่มีชีวิตที่ใครหลายคนอาจจะอิจฉา เขาทำงานเป็นนักสำรวจภูมิศาสตร์ และผู้เชี่ยวชาญด้านการทำแผนที่ดิจิทัล หรือที่เรียกว่า GIS ให้กับบริษัทข้ามชาติขนาดใหญ่ หน้าที่ของธนาคือความแม่นยำ เขาใช้ชีวิตอยู่กับพิกัด ละติจูด ลองจิจูด และข้อมูลดาวเทียม ทุกตารางนิ้วบนหน้าจอคอมพิวเตอร์ของเขาต้องถูกต้องระดับเซนติเมตร ไม่มีที่ว่างสำหรับการคาดเดา ไม่มีที่ว่างสำหรับจินตนาการ และแน่นอนว่าไม่มีที่ว่างสำหรับความผิดพลาด ธนาเป็นผู้ชายรูปร่างสูงโปร่ง ใส่แว่นตากรอบบางที่เสริมบุคลิกให้ดูเป็นคนเคร่งขรึมและมีความรู้ เขาแต่งตัวด้วยเสื้อเชิ้ตสีเรียบๆที่รีดจนเรียบกริบเสมอ ชีวิตประจำวันของเขาเปรียบเสมือนตารางการเดินรถไฟที่ตรงเวลา ตื่นนอน 6 โมงเช้า ดื่มกาแฟดำหนึ่งแก้ว ขับรถไปทำงานโดยใช้เส้นทางเดิมที่แอปพลิเคชันนำทางคำนวณแล้วว่าเร็วที่สุด เขาประชุมตรวจสอบข้อมูลแผนที่ และกลับบ้านมาทานข้าวเย็นกับภรรยา ก่อนจะเข้านอนเพื่อตื่นมาทำสิ่งเดิมซ้ำๆ แต่ภายใต้ความสมบูรณ์แบบและความแม่นยำนั้น ธนากำลังเผชิญกับพายุลูกใหญ่ในใจที่เขามองไม่เห็นพิกัด ในวัย 45 ปี เขารู้สึกถึงความว่างเปล่าที่ค่อยๆ กัดกินความรู้สึก มันเหมือนกับเขามีแผนที่โลกทั้งใบอยู่ในมือ เขารู้ว่าร้านอาหารไหนอร่อยที่สุดในย่านนี้ เขารู้ว่าเส้นทางลัดไหนจะพาเขาไปถึงจุดหมายได้เร็วที่สุด แต่เขากลับไม่รู้เลยว่าจุดหมายของชีวิตเขาจริง ๆ คืออะไร ความขัดแย้งในใจของธนาเริ่มรุนแรงขึ้นเมื่อเขาได้รับโปรเจกต์ใหม่ ในการวางระบบแผนที่สำหรับเมืองอัจฉริยะ smart city ยิ่งเขาพยายามขีดเส้นแบ่งเขต สร้างกรอบ และกำหนดพิกัดให้กับทุกสิ่งบนโลก เขากลับยิ่งรู้สึกอึดอัด เหมือนกับว่าโลกใบนี้ถูกจับใส่กล่องสี่เหลี่ยมจนหมดลมหายใจ เขาเริ่มเบื่อหน่ายกับหน้าจอสีฟ้าที่ส่องสว่าง แสงสังเคราะห์ที่ทำร้ายดวงตา และข้อมูลตัวเลขที่ไร้ชีวิตชีวา เขาเริ่มโหยหาอะไรบางอย่างที่เขาเองก็อธิบายไม่ได้ ทุกคืนหลังจากภรรยาหลับไปแล้ว ธนาจะแอบลุกขึ้นมานั่งในห้องทำงานส่วนตัว ไม่ใช่เพื่อทำงานต่อ แต่เพื่อเปิดดูหนังสือสะสมเล่มโปรดของเขา สมุดภาพแผนที่โลกโบราณ เขาหลงไหลในลายเส้นของแผนที่ยุคเก่า แผนที่ที่วาดด้วยมือ แผนที่ที่มีรูปสัตว์ประหลาดในทะเล มีรูปเรือสำเภาและมีพื้นที่ว่างเปล่าที่เขียนว่า Terra Incognita หรือดินแดนที่ยังไม่ถูกค้นพบ เขาไล่นิ้วไปตามเส้นชายฝั่งที่บิดเบี้ยวของแผนที่ Piri Reis เขาจ้องมองทวีปแอนตาร์กติกาที่เขียวชอุ่มในแผนที่นั้นด้วยความสงสัยและความปรารถนาลึกๆ คนสมัยก่อนเขารู้ได้ยังไงนะ ธนามักจะพึมพำกับตัวเอง พวกเขาไม่มีดาวเทียม ไม่มีเลเซอร์สแกน ไม่มีเครื่องบิน แต่ทำไมพวกเขากล้าวาดสิ่งที่พวกเรามองไม่เห็น หรือว่าพวกเขาเห็นในสิ่งที่เราตาบอด ความรู้สึกนี้มันไม่ใช่แค่ความสงสัยทางประวัติศาสตร์ แต่มันสะท้อนถึงชีวิตของเขาเอง ธนารู้สึกว่าตัวเองคือแผนที่สมัยใหม่ที่สมบูรณ์แบบแต่แห้งแล้ง ในขณะที่ชีวิตที่เขาโหยหา คือแผนที่โบราณที่อาจจะบิดเบี้ยว ไม่สมจริง แต่เปี่ยมไปด้วยจิตวิญญาณและการผจญภัย เขาเริ่มถามตัวเองว่า ถ้าฉันลองเดินออกนอกเส้นทางที่ GPS บอกดูบ้าง ฉันจะเจอกับเหว หรือฉันจะเจอกับดินแดนใหม่กันแน่ ความเหนื่อยล้าสะสมจากการทำงานมาตลอด 20 ปี เริ่มส่งผลให้เขาเกิดอาการนอนไม่หลับ หงุดหงิดง่าย และเริ่มมองเห็นภาพซ้อนของเส้นละติจูดลองจิจูด แม้กระทั่งในยามที่เขามองหน้าผู้คน จนกระทั่งวันหนึ่ง จุดเปลี่ยนสำคัญในชีวิตของธนาก็มาถึงในรูปแบบของความผิดพลาดทางเทคนิคที่หาได้ยิ่งใหญ่ บริษัทส่งธนาไปตรวจสอบพื้นที่จริงในเขตชายฝั่งห่างไกลทางภาคใต้ เพื่อยืนยันข้อมูลพิกัดที่ดูเหมือนจะคลาดเคลื่อนจากภาพถ่ายดาวเทียม มันเป็นพื้นที่ที่สัญญาณอินเทอร์เน็ตเข้าไม่ถึง และเป็นจุดอับสัญญาณดาวเทียมที่แปลกประหลาด ธนาขับรถโฟร์วีลคู่ใจลัดเลาะเข้าไปในเส้นทางลูกรังที่สองข้างทางเต็มไปด้วยป่าโกงกาง และต้นไม้สูงใหญ่ แดดบ่ายร้อนระอุส่องผ่านลำแสง ฝุ่นสีแดงตลบอบอวนอยู่ท้ายรถ เขาขับตามพิกัดที่บันทึกไว้ในอุปกรณ์ GPS แบบออฟไลน์ แต่ยิ่งขับลึกเข้าไป หน้าจอ GPS ของเขาก็เริ่มรวน ลูกศรนำทางหมุนวนไปมาไร้ทิศทาง ตัวเลขพิกัดกระโดดไปมาเหมือนคนเสียสติ บ้าจริง เป็นไปได้ยังไง เครื่องนี้ราคาตั้งเท่าไหร่ ธนาสบถออกมาด้วยความหัวเสีย เขาพยายามรีเซ็ตเครื่องแต่ก็ไร้ผล ทันใดนั้น รถของเขาก็เกิดอาการกระตุกและดับลงกลางทางเปลี่ยวที่ไม่มีบ้านคน ความเงียบสงัดของป่าเข้าปกคลุมทันทีที่เสียงเครื่องยนต์ดับลง มีเพียงเสียงจิ้งหรีดเรไร และเสียงลมพัดยอดไม้ ธนาลงจากรถ พยายามโทรศัพท์หาทีมงาน แต่หน้าจอมือถือขึ้นคำว่า no service ความตื่นตระหนกเริ่มก่อตัวขึ้นในใจ ชายผู้ที่ชีวิตขึ้นอยู่กับความแม่นยำและการวางแผน มาวันนี้เขาหลุดออกจากแผนที่อย่างสมบูรณ์ เขาอยู่ตรงไหนของโลก เขาไม่รู้ ทิศเหนือไปทางไหน เขาไม่แน่ใจ ความมั่นใจที่สั่งสมมาทางชีวิตพังทลายลง เพียงเพราะขาดสัญญาณอิเล็กทรอนิกส์
เขาตัดสินใจเดินเท้าไปตามเส้นทางลูกรัง หวังว่าจะเจอบ้านคนหรือร้านค้าสักแห่ง เขาเดินอยู่เกือบชั่วโมง เหงื่อไหลไคลย้อย เสื้อเชิ้ตราคาแพงเปียกชุ่ม จนกระทั่งเขาเห็นเพิงไม้เก่าๆหลังหนึ่ง ตั้งหลบมุมอยู่ใต้ร่มไม้ใหญ่ริมหน้าผาที่มองเห็นทะเลกว้างไกล เพิงไม้นั้นดูทรุดโทรมแต่มีเสน่ห์ มีป้ายไม้แกะสลักแขวนอยู่หน้าบ้าน เขียนด้วยลายมือหวัดๆว่า ร้านซ่อมเข็มทิศและแผนที่เก่า ธนาชะงัก ร้านซ่อมเข็มทิศ ในยุคนี้ยังมีร้านแบบนี้อยู่อีกหรือ หรือเขาตาฝาดเพราะความร้อน แต่ด้วยความกระหายน้ำและความเหนื่อยล้า เขาไม่มีทางเลือกอื่น นอกจากเดินเข้าไป เมื่อก้าวเท้าเข้าไปในร้าน กลิ่นหอมประหลาดก็โชยมาแตะจมูก มันเป็นกลิ่นของกระดาษเก่า กลิ่นน้ำหมึก กลิ่นไม้สน และกลิ่นของทะเลที่ผสมผสานกันอย่างลงตัว ภายในร้านเต็มไปด้วยลูกโลกจำลองขนาดต่างๆ ทั้งเก่าและใหม่ แผนที่กระดาษสีเหลืองกรอบแขวนระโยงระยาง และบนโต๊ะทำงานตัวใหญ่กลางร้าน มีชายชราคนหนึ่งกำลังนั่งก้มหน้าทำงานอย่างขมักเขม้น ชายชราคนนั้นชื่อลุงเปรียว ชายวัย70 ปลายๆ ผมสีดอกเหล่าเกล้าเป็นมวยไว้ด้านหลัง สวมแว่นตาขยายอันใหญ่ และกำลังใช้พู่กันเบอร์เล็กที่สุด แต้มสีลงเป็นแผนที่ที่ดูเหมือนจะวาดด้วยมือ ขอโทษครับ พอจะมีน้ำให้ผมดื่มสักแก้วไหมครับ รถผมเสียอยู่ห่างออกไป ธนาเอ่ยขึ้น ลุงเปลียวเงยหน้าขึ้นมองธนาผ่านแว่นขยาย ดวงตาของแกใสกระจ่าง และดูมีพลังอย่างประหลาด แกยิ้มอย่างใจดี เข้ามาสิพ่อหนุ่ม น้ำอยู่ในหม้อดินตรงมุมห้องนั่น เย็นชื่นใจนักเชียว หลังจากธนาดื่มน้ำและนั่งพักจนหายเหนื่อย เขาเริ่มสังเกตเห็นงานที่ลุงเปลียวกำลังทำ มันไม่ใช่แค่การซ่อมแซม แต่เป็นการวาดแผนที่ขึ้นมาใหม่ แผนที่ที่ดูคุ้นตา มันคล้ายกับแผนที่ Piri Reis ที่เขาชอบดู ลุงกำลังวาดอะไรอยู่ครับ ธนาถามด้วยความสงสัย สมัยนี้เขายังใช้แผนที่วาดมือกันอยู่อีกหรอครับ ดาวเทียมถ่ายได้ชัดกว่าตั้งเยอะ ลุงเปลียวหัวเราะเบาๆ วางพู่กันลง แล้วหันมามองธนาเต็มตา ดาวเทียมมันถ่ายสิ่งที่มีอยู่ได้ชัดเจนก็จริงนะพ่อหนุ่ม แต่มันถ่ายสิ่งที่เคยมีหรือสิ่งที่ควรจะมีไม่ได้หรอก แผนที่พวกนี้ลุงไม่ได้วาดเพื่อให้คนใช้เดินทางไปตลาด แต่ลุงวาดเพื่อให้คนเดินทางเข้าไปในใจตัวเอง ประโยคนั้นสะกิดใจธนาอย่างจัง เขาขยับเก้าอี้เข้าไปใกล้ ลุงหมายความว่ายังไงครับ แล้วแผนที่พวกนี้อย่างแผนที่ Piri Reis ที่แสดงทวีปแอนตาร์กติกาที่ไม่มีน้ำแข็ง คนโบราณเขารู้ได้ยังไงครับ ลุงเป็นช่างทำแผนที่ ลุงพอจะรู้คำตอบไหม ลุงเปลียว ถอดแว่นตาออก วางลงบนโต๊ะ แล้วเอนหลังพิงพนักเก้าอี้ไม้สัก พ่อหนุ่มทำงานอะไรล่ะ ผมเป็นนักสำรวจครับ ทำแผนที่ GIS ข้อมูลดาวเทียม ธนาตอบด้วยความภูมิใจเล็กๆ แต่ก็แฝงความไม่มั่นใจ อ๋อ นักวาดขอบเขต ลุงเปลียวพยักหน้า คนสมัยนี้ชอบวาดขอบเขต ชอบตีเส้นกั้น ว่านี่ของฉัน นั่นของเธอ นี่คือแผ่นดิน นั่นคือน้ำ แต่คนโบราณน่ะ เขาไม่ได้มองโลกแบบนั้นนะพ่อหนุ่ม เขาไม่ได้มองว่าโลกนี้แยกขาดจากตัวเขา พวกเขาได้ข้อมูลมาจากไหนนะเหรอ นักวิชาการอาจจะบอกว่ามาจากอารยธรรมที่สาบสูญอย่างแอตแลนติสหรือมนุษย์ต่างดาว แต่สำหรับช่างทำแผนที่อย่างลุงคำตอบมันเรียบง่ายกว่านั้น ลุงเปลียวชี้ไปที่หน้าอกของตัวเอง พวกเขาใช้ใจดู
ในยุคที่เสียงรบกวนยังไม่เยอะเท่านี้ ในยุคที่ไม่มีแสงไฟนีออนกลบแสงดาว มนุษย์เรามีความสามารถพิเศษในการฟังเสียงของธรรมชาติ การไหลเวียนของกระแสน้ำ ทิศทางลม หรือแม้แต่การสั่นสะเทือนของแผ่นดิน พวกเขาไม่ได้แค่เห็นทวีป แต่พวกเขารู้สึกถึงมันได้ เหมือนนกที่รู้ทิศทางลมโดยไม่ต้องดูพยากรณ์อากาศ เหมือนเต่าทะเลที่ว่ายกลับถิ่นกำเนิดได้ โดยไม่มี GPS ธนานั่งนิ่ง ฟังอย่างตั้งใจ แต่มันจะเป็นไปได้เหรอครับลุง ความรู้สึกมันจะแม่นยำขนาดวาดออกมาเป็นแผนที่ที่ตรงกับความเป็นจริงทางธรณีวิทยาได้เชียวเหรอ ความแม่นยำ ลุงเปลียวทวนคำเสียงเบา พ่อหนุ่ม ความแม่นยำแบบที่พ่อหนุ่มรู้จัก คือการที่ตัวเลขตรงกันเป๊ะๆใช่ไหม แต่ความแม่นยำของชีวิต คือการรู้ว่าเรากำลังมุ่งหน้าไปทางทิศไหน แม้จะไม่รู้ระยะทางที่แน่นอน แผนที่โบราณพวกนี้อาจจะไม่ได้แม่นยำในระดับมิลลิเมตร แต่มันแม่นยำในแง่ของความเข้าใจโลก พวกเขารู้ว่าโลกมีการเปลี่ยนแปลง น้ำแข็งเคยละลาย และวันหนึ่งมันจะกลับมาละลายอีก พวกเขาวาดวัฏจักรของโลกลงไป ไม่ใช่แค่ภาพนิ่งๆ ณ เวลาใดเวลาหนึ่ง ลุงเปลียวหยิบแผนที่แผ่นหนึ่งขึ้นมา มันแสดงรูปเกาะแก่งที่ไม่มีอยู่ในแผนที่ปัจจุบัน ดูสิ เกาะนี้อาจจะจมหายไปแล้ว หรืออาจจะไม่เคยมีอยู่จริงในทางกายภาพ แต่มันมีอยู่จริงในความเชื่อ ในตำนาน ในจิตวิญญาณของผู้คนยุคนั้น การที่เขาวาดมันลงไป มันคือการเตือนความจำว่า อย่าลืมสิ่งที่มองไม่เห็น พ่อหนุ่ม คนเราทุกวันนี้หลงทางไม่ใช่เพราะไม่มีแผนที่ แต่เพราะเรามีแผนที่ที่ละเอียดเกินไป จนเราลืมเงยหน้ามองดาว ลืมมองทิวทัศน์ข้างทาง และลืมถามตัวเองว่า เราอยากไปที่นั่นจริง ๆ หรือเปล่า คำพูดของลุงเปลียวเหมือนค้อนปอนทุบลงกลางใจของธนา ธนาสารภาพออกมาเสียงสั่นเครือ ผมรู้สึกเหมือนผมมีทุกอย่างนะลุง งานดี เงินดี แผนที่ชีวิตผมชัดเจนมาก แต่ทำไมผมรู้สึกเหมือนผมกำลังเดินวนอยู่ในเขาวงกต ผมไม่มีความสุขเลย ลุงเปลียว ยิ้มอย่างอบอุ่น เอื้อมมือเหี่ยวย่นไปตบไหล่ธนาเบาๆ ก็เพราะพ่อหนุ่มมัวแต่เดินตามเส้นที่คนอื่นขีดไว้ให้นะสิ แผนที่ GIS ของพ่อหนุ่มน่ะ มันบอกว่าโลกเป็นยังไง แต่มันไม่เคยบอกว่าโลกควรจะเป็นยังไง หรือโลกในสายตาของพ่อหนุ่มสวยงามแค่ไหน ทวีปที่สาบสูญที่พ่อหนุ่มสงสัย มันไม่ได้หายไปไหนหรอก มันซ่อนอยู่ใต้น้ำแข็งแห่งความกลัว ความกังวล และความเคยชิน พ่อหนุ่มล่ะ ต้องกล้าที่จะเป็นเหมือนนักเดินเรือโบราณ กล้าที่จะออกเรือไปในน่านน้ำที่ไม่มีในแผนที่ กล้าที่จะเชื่อสัญชาตญาณตัวเองมากกว่าหน้าจอ การทำแผนที่ชีวิต ลุงเปลียวกล่าวต่อ ไม่ใช่การวาดเส้นทางที่ปลอดภัยที่สุด แต่คือการบันทึกการเดินทางที่เราได้เรียนรู้ ได้เจ็บปวด ได้เติบโต แผนที่ Piri Reis อาจจะดูเพี้ยนในสายตาคนยุคนี้ แต่มันคืองานศิลปะแห่งความกล้าหาญ ความกล้าที่จะบันทึกความจริงที่คนอื่นมองข้าม พ่อหนุ่มล่ะ กล้าที่จะวาดแผนที่ของตัวเองหรือยัง แผนที่ที่ไม่ต้องตรงกับมาตราส่วนของสังคม แผนที่ที่มีเกาะแห่งความฝัน มีทะเลแห่งความสงบ และมีทวีปแห่งความสุขที่พ่อหนุ่มค้นพบด้วยตัวเอง บทสนทนาในบ่ายวันนั้นดำเนินไปอย่างเนิบช้าแต่ลึกซึ้ง ธนาได้เรียนรู้ว่าช่างทำแผนที่โบราณไม่ได้เพียงแค่วาดแผ่นดิน แต่พวกเขาวาดความสัมพันธ์ ระหว่างมนุษย์กับจักรวาล ข้อมูลที่พวกเขาได้มาอาจมาจากการสังเกตดวงดาว การฟังเสียงคลื่น การพูดคุยกับนักเดินทางต่างถิ่น และการประติดประต่อจิ๊กซอว์แห่งความจริงด้วยจินตนาการ สิ่งเหล่านี้คือ soft data ที่คอมพิวเตอร์ของธนาประมวลผลไม่ได้ แต่มันคือข้อมูลที่สำคัญที่สุดในการดำรงชีวิต เมื่อรถลากมาถึง และธนาต้องร่ำลาลุงเปลี่ยว เขารู้สึกเหมือนเป็นคนใหม่ ลุงเปลี่ยวมอบแผนที่วาดมือใบเล็ก ๆ ให้เขาใบหนึ่ง มันไม่ใช่แผนที่โลก แต่เป็นรูปวาดของต้นไม้ใหญ่ต้นหนึ่ง ที่รากหยั่งลึกลงไปในดิน และกิ่งก้านแผ่ขยายไปบนท้องฟ้า พร้อมข้อความสั้นๆว่า ทิศเหนืออยู่ที่ใจ ธนากลับมาที่รถโฟร์วีลของเขา ซึ่งช่างซ่อมจนสตาร์ทติดแล้ว แต่สิ่งแรกที่เขาทำไม่ใช่การเปิด GPS เพื่อหาทางกลับบ้านที่เร็วที่สุด เขาปิดหน้าจอนั้นลง แล้ววางโทรศัพท์ไว้ที่เบาะหลัง เขาเลือกที่จะขับรถไปเรื่อยๆ โดยอาศัยป้ายบอกทางข้างถนน อาศัยการดูทิศจากดวงอาทิตย์ที่กำลังจะตกดิน และอาศัยการถามทางจากชาวบ้านที่เขาขับสวนไปมา วินาทีที่เขาขับรถโดยไม่มีเสียงสังเคราะห์บอกทางว่า อีก100 เมตรเลี้ยวซ้าย ธนารู้สึกถึงอิสรภาพที่เขามีมานาน เขาเริ่มสังเกตเห็นว่าแสงแดดยามเย็นที่ตกกระทบผิวน้ำทะเลนั้นสวยงามเพียงใด เขาเห็นเด็กๆวิ่งเล่นอยู่ข้างทาง เห็นร้านขายผลไม้เล็กๆ ที่เขาจอดแวะซื้อเงาะโรงเรียนถุงใหญ่ไปฝากภริยา สิ่งที่เขาคงไม่มีวันทำถ้าขับรถตาม GPS ที่คำนวณเวลาถึงบ้านเป็นนาที
การเปลี่ยนแปลงไม่ได้เกิดขึ้นแค่ในวันนั้น แต่มันหยั่งรากลึกในใจของธนา เมื่อกลับไปทำงาน เขาเริ่มปรับเปลี่ยนวิธีการทำงาน แม้เขาจะยังต้องใช้เทคโนโลยีที่แม่นยำ แต่เขาเริ่มใส่ความเป็นมนุษย์ลงไปในงาน เขาเสนอให้ทีมงานลงพื้นที่จริงมากขึ้น เพื่อพูดคุยกับชุมชน เพื่อเข้าใจบริบทของพื้นที่มากกว่าแค่ตัวเลขทางภูมิศาสตร์ เขาเริ่มเข้าใจว่าพื้นที่สีเขียวในแผนที่ไม่ใช่แค่โซนที่ห้ามก่อสร้าง แต่มันคือปอด คือที่พักผ่อน คือชีวิตของผู้คน ในชีวิตส่วนตัว ธนาเลิกวางแผนทุกอย่างเป๊ะๆ ในวันหยุด เขาพาภรรยาขับรถออกไป โดยไม่มีจุดหมายปลายทางที่แน่นอน ไปเจอร้านกาแฟลับๆ ในซอยเล็ก ไปเจอน้ำตกที่ไม่มีป้ายบอกทาง เขาพบว่ารอยยิ้มของภรรยาที่เขาไม่ได้เห็นมานาน กลับมาสดใสอีกครั้ง เมื่อพวกเขาได้หลงทางไปด้วยกัน และค้นพบสิ่งใหม่ๆ ร่วมกัน
ธนาค้นพบแล้วว่า ทวีปที่สาบสูญที่เขาตามหา ไม่ได้อยู่ที่ขั้วโลกใต้ หรือใต้ก้นมหาสมุทรแอตแลนติก แต่มันคือทวีปแห่งปัจจุบันขณะ ที่เขาเคยมองข้าม เพราะมัวแต่ก้มหน้าดูแผนที่แห่งอนาคต ตอนนี้เขาได้ขุดค้นพบมันแล้ว และเริ่มวาดรายละเอียดลงไปใหม่ ด้วยหมึกแห่งความสุข และพู่กันแห่งความเข้าใจ ท่านผู้ฟังครับ เรื่องราวของธนาและแผนที่โลกโบราณ สอนให้เราเห็นว่า บางครั้งความรู้ที่ล้ำค่าที่สุด ไม่ได้มาจากข้อมูลที่อัดแน่น หรือเทคโนโลยีที่ล้ำสมัย แต่มันมาจากปัญญาญาณและการเชื่อมโยงกับธรรมชาติที่อยู่ภายในตัวเรา ปริศนาของแผนที่ Piri Reis อาจจะยังคงเป็นที่ถกเถียงกันต่อไป ว่าคนโบราณเห็นแอนตาร์กติกาได้อย่างไร แต่คำตอบที่สำคัญกว่านั้นคือ พวกเขามีความสามารถในการมองเห็นสิ่งที่อยู่เหนือกว่าขอบเขตทางกายภาพ พวกเราเองก็เช่นกันครับ ในวันที่โลกหมุนเร็ว และเต็มไปด้วยข้อมูลข่าวสาร ลองปิด GPS ในหัวใจดูบ้าง ลองหยุดฟังเสียงของความเงียบ ลองใช้สัญชาตญาณนำทาง และกล้าที่จะเดินเข้าไปในพื้นที่ Terra Incognita หรือพื้นที่ที่ยังไม่ถูกค้นพบในชีวิตของคุณ ไม่แน่ว่าคุณอาจจะเจอขุมทรัพย์ทางจิตวิญญาณที่ล้ำค่ากว่าทองคำและพบว่าทวีปแห่งความสุขนั้นไม่ได้อยู่ไกลสุดขอบฟ้า แต่อยู่ที่นี่ ตรงนี้ในใจของคุณเอง แผนที่ที่ดีที่สุด ไม่ใช่แผนที่ที่บอกทางได้ละเอียดที่สุด แต่เป็นแผนที่ที่ทำให้คุณกล้าที่จะออกเดินทางสำหรับวันนี้ขอให้ทุกท่านได้พบกับความสงบในทุกขณะจิต และค้นพบทิศเหนือที่แท้จริงของหัวใจ สวัสดีครับ